Stockholm Day two.
สวัสดีทุกคนจากกรุงสตอกโฮล์มประเทศสวีเดนค่ะ เมื่อคืนก็คือหลับเพลินมากค่ะ ตั้งแต่สี่ทุ่มครึ่งจนถึงเก้าโมงครึ่งกว่าจะอาบน้ำแต่งตัวก็คือปาไปแล้ว สิบเอ็ดโมง
Disabled.
Disabled. Disabled people.
Buss femtiofem mot Tanto avgår om tio minuter.
อันนี้คือได้ใจกล้วยไปเต็มร้อยเลยค่ะ ก็คือทำมาเพื่อผู้พิการทางสายตาโดยเฉพาะค่ะ ด้วยความที่เขามองไม่เห็นค่ะ แค่กดปุ่มนี้นะคะ ระบบก็จะบอกค่ะว่ารถเมล์ที่กำลังรออยู่เนี่ยคือสายอะไร ปลายทางที่ไหนแล้วก็ต้องรออีกกี่นาทีค่ะ และนี่คือสิ่งที่อยากให้บาร์เซโลนามีเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันเป็นประโยชน์มากๆ กลับมาที่คลิปสต็อกโฮล์มของเรานะคะ วันนี้เป็นวันที่สองแล้วค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ย่าน เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้ดีกว่าค่ะ กลัวอ่านของเขาผิด ก็จะเป็นวิวมุมสูงค่ะ ที่สามารถมองเห็นวิวของสต็อกโฮล์มได้สวยงามมากๆเลย แล้วก็มาเจอจุดนี้ค่ะสวยมากๆเลยก็เลยแวะถ่ายรูปกันหนึ่งกลุ่มและเราก็กำลังจะเดินไปที่ City Hall ของกรุงสต็อกโฮล์มค่ะวิวสวยอีกแล้วค่ะ ก็เลยแวะถ่ายรูปกันคนละหนึ่งช็อตอีกแล้ว จริงๆ ถ้าใครเป็นคนที่ชอบเดินเนี่ยค่ะ เมืองนี้คือเหมาะมากๆค่ะ เพราะว่าทุกสถานที่สามารถเดินไปหากันได้ ซึ่งกรุงสต็อกโฮล์มเนี่ยค่ะ ถือเป็นเมืองอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะ ที่ขึ้นชื่อว่าอากาศสะอาดที่สุด เป็นเมืองที่น่าอิจฉามากๆเลยค่ะ สถาปัตยกรรมก็สวยมากแถมมีธรรมชาติให้สูดได้เต็มปอดเลย พวกไว้ซื้อตั๋วรถเมล์มาก็จริงนะคะ แต่แทบจะไม่ได้ใช้ตั๋วรถเมล์เลยค่ะ แทบจะเดินซะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าอากาศดีมากๆ และตอนนี้เราก็เดินข้ามฝั่งมาอยู่ที่ City Hall ของกรุงสต็อกโฮล์มแล้วค่ะ ถ้าเปรียบกับสถานที่ที่ไทยก็คงจะเป็นศาลากลางจังหวัดอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นตึกที่ถูกสร้างด้วยอิฐสีแดงค่ะ คือถ้ามองได้ตาเนื้อก็คือสวยมากๆ ข้างในก็คือใช้งานได้จริงค่ะ แล้วก็บางส่วนก็ถูกเปิดให้เข้าชมเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วย แต่ว่าพวกเราไม่ได้เข้าค่ะ เดินกันมาได้ประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ ก็เริ่มหิวข้าวแล้วค่ะ เพราะว่าก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย กินข้าวเช้าตอนบ่ายโมงค่ะ เมื่อวานเอริกเขาซื้อขนมอันนี้มาค่ะ แล้วเขาบอกว่าเธอต้องลองนะ เพราะว่ามันเป็น signature ของที่นี่ ส่วนอันช็อกโกแลตสีเขียวๆเนี่ยค่ะก็อยากลองเองเพราะว่าเห็นมันหน้าตาแปลกๆ สรุปข้างในมันผสมแอลกอฮอล์ค่ะ คือกลิ่นไม่ได้เลยก็เลยให้เอริกจัดการให้หมดเลย พอกินข้าวเช้ากันเสร็จนะคะ ก็เดินหลงมาเรื่อยๆค่ะ แล้วเราก็มาเจอ Spotify สำนักงานใหญ่ แล้วก็มาแวะกินข้าวเที่ยงที่ร้าน meatball ชื่อดังค่ะ ก็คือชื่อร้านว่า Meatball for the People ถือว่าเป็นร้านที่นักท่องเที่ยวทุกคนต้องมาเช็คอินราคาอาหารกับรสชาติก็คือไปในทางเดียวกันค่ะ ถือว่ารับได้ กินข้าวเที่ยงตอนหกโมงเย็นนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะมาเดินเล่นย่อยที่สวนค่ะซื้อของซื้อน้ำอะไรมาอย่างดีเลยค่ะกะว่าจะมานั่งปิกนิกค่ะ แต่ว่าบรรยากาศก็คือมีแค่เราสองคนค่ะที่สวนนี้ทางเดินเข้ามาคือแอบหลอนมากๆค่ะ แต่พอได้เข้ามาจริงๆเราก็คือสวยมากแล้วก็ได้สูดธรรมชาติแบบเต็มปอดจริงๆ spoil ไว้ก่อนเลยนะคะ ว่ามาทริปนี้ก็คือพวกเราไม่ได้เข้าพิพิธภัณฑ์ไหนเลยค่ะ เพราะว่าเที่ยวแบบประหยัดกันแล้วก็โดยส่วนตัวพวกเราสองคนไม่ได้ชอบอะไรที่เกี่ยวกับ museum สักเท่าไหร่ค่ะ แต่ที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น museum แต่สิ่งที่ทำให้พวกเราสองคนหลงรักสต็อกโฮล์มก็คือสถาปัตยกรรมที่นี่แล้วก็ความเป็นธรรมชาติค่ะ อย่างสวนตรงเนี้ยที่ตอนแรกมันน่ากลัวค่ะ แต่กลายเป็นว่าพวกเราอยู่กันตั้งสามชั่วโมงเนี่ยเรียกได้ว่านั่งตั้งแต่สว่างยันพระอาทิตย์ตกดินกันเลยค่ะ